ฝันว่าตัดผม ฝันว่าตัดผมสั้น มีคำทำนายฝันว่าอย่างไร พร้อมเลขเด็ดให้โชค ความฝันที่เกี่ยวกับการตัดผม แต่ละคนก็จะฝันแตกต่างกันไป วันนี้เรารวบรวมคำทำนายฝันที่เกี่ยวกับเรื่องของเส้นผม เช่น ฝันว่าตัดผม ฝันว่าตัดผมสั้น ฝันว่าสระผม หรือฝันว่าหวีผม มาดูกันว่าความฝันนี้กำลังจะบอกเหตุอะไรกับเราหรือไม่ พร้อมเลขเด็ดใช้โชค ฝันว่าตัดผม ฝันว่าตัดผมหรือโดนตัดผม ฝันว่าได้ทรงผมใหม่ ฝันว่าตัดผมทรงใหม่ ทำนายฝันว่าคุณจะมีชีวิตที่ดีขึ้น ถ้าคุณป่วยก็จะหายป่วย หมดเคราะห์พ้นจากโรคภัยต่างๆ คุณจะมีดวงในด้านการเสี่ยงโชค และมีโอกาสในการขยับขยายธุรกิจ ดวงการงานจะได้รับความช่วยเหลือ และความอุปถัมภ์จากผู้ใหญ่ในสายงาน ด้านความรัก คนโสด คนที่คุณแอบชอบอยู่ จะมีคนมารุมชอบ ต้องเร่งทำคะแนน ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ต้องระวังคนรักจะนอกลู่นอกทาง ให้ระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้ง ด้านการเงิน ช่วงนี้เงินเข้ามือซ้ายออกมือขวา หรือมีหนี้มีสิน มีดวงที่จะเสียเงินไปกับการสู้คดีความต่างๆ เสริมดวงด้วยการทำบุญปล่อยปลาชนิดใดก็ได้ ชีวิตจะดียิ่งขึ้น ฝันว่าตัดผมสั้น หากใครฝันว่าตัดผมสั้น มีคำทำนายฝันว่าจะได้พบกับมิตรหน้าใหม่มากหน้าหลายตาเพิ่มขึ้น จะมีคนมาเล่าเรื่องราวความทุกข์คุณให้เห็นใจ และให้คุณช่วยแก้ปัญหา พูดจาต้องระวัง เพราะมีคนคอยใส่ร้ายป้ายสีอยู่ตลอดเวลา ฝันว่าตัดผมตัวเอง ทำนายฝันว่าเรื่องร้ายๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณกำลังจะหมดและผ่านพ้นไป จะหมดเคราะห์หมดทุกข์ ฝันว่าจัดผมใหม่ จะมีเหตุให้ต้องเดินทางไปธุระหลายแห่ง จนแทบไม่มีโอกาสหยุดพัก มีความอัดอั้น กังวลใจที่จะต้องระบายความในใจให้คนอื่นฟัง มีแต่คนคอยสร้างปัญหาให้คุณอยู่เสมอ ฝันว่าผมร่วงจากศีรษะเป็นหย่อมๆ ทำนายฝันว่าจะได้รับความเดือดร้อนจากผู้ใหญ่หรือผู้สูงอายุในบ้าน ถ้าได้รับเส้นผมจากเพศตรงข้าม ถ่ายว่าจะได้รับการอุปถัมภ์จากเพศตรงข้าม ควรหมั่นทำบุญทำทาน ถวายสังฆทาน อุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นประจำ ฝันว่าตัดผมหน้าม้า ทำนายฝันว่าในเรื่องของหน้าที่การงาน คุณอาจจะได้รับการเปลี่ยนแปลงตำแหน่ง หรือโยกย้ายไปจากตำแหน่งเดิม ฝันว่าย้อมผมตัวเอง ทำนายฝันว่าวิถีการงานในหน้าที่ต่างๆ จะเปลี่ยนแปลงไป ที่ดีจะกลายเป็นร้าย ที่ร้ายจะกลายเป็นดี การเงินจะมีทางรับจ่ายมากขึ้น แต่จะเป็นไปทางดีมากกว่าทางร้าย ฝันว่ามีคนดึงผม ทำนายฝันว่าคุณจะเจอคนมาประสงค์ร้าย หรือมีจ้องที่จะทำร้ายคุณ ควรใช้ชีวิตให้อย่างมีสติและระมัดระวังตัวเอง ฝันว่าสระผม ทำนายฝันว่าคุณจะหายจากโรคภัยไข้เจ็บ และในช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ได้รับโชค ฝันว่าหวีผม ทำนายฝันว่าปัญหาที่เกิดขึ้นกับคุณจะได้รับการแก้ไขและสำเร็จไปได้ด้วยดี ฝันเห็นผู้ชายผมน้อย ทำนายฝันว่าคุณได้รับโชคลาภหรือจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ฝันเห็นผู้ชายผมยาว ทำนายฝันว่าคุณจะได้รับการกล่าวถึงในด้านที่ดี หรือจะมีเกียรติยศชื่อเสียง เลขให้โชค ฝันว่าตัดผม 34 39 13 391 371 341 ฝันเห็นผม หญิงชายใดฝันว่าได้ตัดผมตนเอง ทายว่าจะหมดเคราะห์หมดทุกข์ ถ้าฝันว่าผมร่วงจากศีรษะเป็นหย่อมๆ ทายว่าจะได้รับความเดือดร้อนจากผู้ใหญ่หรือผู้สูงอายุในบ้าน ถ้าฝันว่าได้รับเส้นผมจากเพศตรงข้าม ทายว่าจะได้รับการอุปถัมภ์จากเพศตรงข้าม เลขนำโชค เลข 1 เด่น เลข 9 รอง 19 18 16 196 918 ฝันว่าดัดผม ฝันว่าดัดผม คำค้นหา ดัดผม ตัดผมสั้น ความหมาย ฝันว่าดัดผมหรือตัดผมตัวเองแปลกไปจากเดิม ทายว่าจะหมดเคราะห์หรือพ้นจากโรคภัย เลขนำโชค เลข 9 เด่น เลข 7 รอง 34 39 79 579 357 379 ฝันว่า โกนผม ตัดผม โกนหนวด โกนผมบวช ความหมาย ฝันว่าโกนผมหรือโกนหนวด ทายว่าจะได้รับเคราะห์เกี่ยวกับทรัพย์สินหรือเจ็บป่วย เลขนำโชค ไม่มี ฝันว่าตัดผมโกนหัวสุดเท่คำทำนาย เอาจริงก็ไม่อยากจะเชื่อว่าจะฝันว่าตัดผมโกนหัวตัวเอง เพราะบางคนคือไม่เคยคิดจะโกนหัวในชีวิตมากก่อนเลยค่ะ แต่ถ้าใครฝันว่าตัดผมแบบนี้ไปแล้ว ก็ไม่ต้องกระวนกระวายใจไปนะคะ เพราะบางสำนักดูดวงได้ระบุไว้ว่า ช่วงนี้กำลังจะมีโชคก้อนใหญ่หล่นทับ ความรุ่งเรืองกำลังเข้ามา แต่จะมีเรื่องให้เสียใจจากคนใกล้ตัว อาจถูกหักหลังจากคนที่ไว้ใจ และช่วงนี้ต้องพยายามระวังคำพูดของตัวเอง ไม่ให้ไปทำร้ายใครด้วยค่ะ เลขเด็ด 12 31 34 ฝันว่าตัดผมที่ร้านสวยแซบคำทำนาย บางคนอาจจะอยากตัดผมที่ร้านมานานแล้ว ทำให้อยู่ดีๆ ก็อาจจะฝันว่าได้ตัดผมที่ร้านเสริมสวยก็เป็นได้ ซึ่งคำนายฝันเกี่ยวกับการตัดผมที่ร้านเสริมสวยบอกเลยว่าปังมาก เพราะช่วงนี้มีเกณฑ์จะได้ลาภก้อนโต แต่ก็เป็นช่วงที่ควรใช้จ่ายอย่างประหยัดเช่นกัน ไม่ควรประมาทเรื่องเงินทองเป็นอย่างยิ่ง และเป็นช่วงที่เหมาะกับการทำธุรกิจใหม่ๆทำอะไรใหม่ๆ ดังนั้นถ้าใครมีแผนลงทุนอะไรไว้ในใจ ให้รีบลงมือทำเลย รับรองว่าปังแน่นอน เลขเด็ด 12 31 34 ฝันว่าตัดผมที่ร้านสวยแซบคำทำนาย บางคนอาจจะอยากตัดผมที่ร้านมานานแล้วทำให้อยู่ดีๆ ก็อาจจะฝันว่าได้ตัดผมที่ร้านเสริมสวยก็เป็นได้ ซึ่งคำนายฝันเกี่ยวกับการตัดผมที่ร้านเสริมสวยบอกเลยว่าปังมาก เพราะช่วงนี้มีเกณฑ์จะได้ลาภก้อนโต แต่ก็เป็นช่วงที่ควรใช้จ่ายอย่างประหยัดเช่นกัน ไม่ควรประมาทเรื่องเงินทองเป็นอย่างยิ่ง และเป็นช่วงที่เหมาะกับการทำธุรกิจใหม่ๆทำอะไรใหม่ๆ ดังนั้นถ้าใครมีแผนลงทุนอะไรไว้ในใจ ให้รีบลงมือทำเลย รับรองว่าปังแน่นอน เลขเด็ด 1551 23 ฝันว่าตัดผมสั้นประบ่า สุดเก๋คำทำนาย ฝันว่าตัดผมสั้นประบ่า ไหนใครอยากรู้ว่าคำทำนายจะเป็นอย่างไร เราขอบอกเลยว่าคำนายค่อนข้างเป็นคำทำนายที่ดี เป็นช่วงขาขึ้นสุดๆในชีวิต เพราะถึงแม้ว่าจะเจออุปสรรคอะไร ก็จะมีคนคอยยื่นมือช่วยเหลือในยามลำบากเสมอ แต่ยังไงช่วงนี้ก็ควรหมั่นดูแลสุขภาพกายให้แข็งแรงด้วยนะคะ เพราะดวงเรื่องสุขภาพยังไม่ดีเท่าไหร่ เลขเด็ด 29 67 69 ฝันว่าตัดผมสั้นสวยปัง คำทำนาย สุดท้ายนี้ขอจากกันด้วยคำทำนายฝันว่าตัดผมสั้น ถ้าหากใครเคยฝันว่าได้ตัดผมสั้นให้สวยหรือหล่อขึ้น คำทำนายได้ว่ากันว่า ช่วงนี้จะเป็นช่วงขาขึ้นในชีวิต ไม่ว่าจะลงมือทำอะไรก็ประสบความสำเร็จได้หมด แต่ก็ต้องมากับความพยายามในการลงมือทำสิ่งนั้นๆ แต่ให้ระวังว่าจะมีความขัดแย้งกับคนใกล้ตัว หรือคนในครอบครัว และที่สำคัญเรื่องความรักก็อาจจะไม่ดีเท่าไหร่ เป็นช่วงเงียบเหงาในชีวิต อาจจะยังไม่มีใครเข้ามาให้กระชุ่มกระชวยหัวใจ เป็นช่วงที่ควรพัฒนาตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ เลขเด็ด 42 90 93 เมื่อรู้คำทำนายฝันเกี่ยวกับการตัดผม และคำทำนายเกี่ยวกับฝันว่าตัดผมไปแล้ว หวังว่าจะทำให้ทุกคนได้มีกำลังใจในการใช้ชีวิตหลังจากที่ได้ฟังคำทำนายนะคะ หากอ่านคำทำนายที่เป็นคำทำนายโชคร้าย ให้พยายามไม่ต้องคิดมากเกินไป ถ้าอันไหนเป็นคำทำนายที่ดี ก็ควรเอามาปรับใช้ในชีวิตได้ค่ะ เพื่อให้ชีวิตดีขึ้นทั้งจากตัวคุณเองและจากโชคชะตาค่ะ